ดูไหนมาเอียงเอียงเยอะๆเอียงถ่ายน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเห็นไหม
ถ้าเข้าถูกมันจะเข้าตรง
ใช่นั่งถ่วงหลัง นั่งถ่วงกระเถิบอย่างเงี้ยอย่างที่พ่อนั่งเห็นไหมนั่งเอาตูดมาข้างหลังแล้วโน้มไปหน้า
ทำให้เรือมัน
ใช่คือน้ำหนักเวลาเลี้ยวอ่ะมันต้องให้มีน้ำหนักกดตูดด้วย แล้วเราก็ต้องเอียงช่วยด้วย
ถ้าทางตรงเขาอาจจะขึ้นได้แต่ถ้าเป็นทุ่นเขาขึ้นไม่ได้แน่นอน
เดี๋ยวถ้าจากทางตรงเอาปลายให้วิ่งกว่านี้ต้องหลีน้ำ